ความดีคนเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ความดีที่มีคุณค่า คงเป็นความดีที่เกิดขึ้นด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ด้วยความเต็มใจที่อยากจะทำความดี มิใช่ว่าจะทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทน หรือทำความดีให้ผู้อื่นเห็น การทำความดีจะใหญ่หรือเล็กน้อยอย่างไรก็คือความดี การทำความดีจะทำให้ผู้ที่ทำความดีนั้นดูมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะก็ เป็นความดีที่ประทับใจมากๆเลย ก็คือว่า พวกเราก็เป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะคะที่ตอนเย็นๆก็ชอบไปขี่รถเล่นน่ะค่ะ แล้วบังเอิญวันนั้นนะคะไปเจอคุณยายคนหนึ่งอะค่ะเขาแบบว่าเดินอยู่ข้างถนนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี่รถผ่านมาก็เห็นแล้วแบบ แถวนั้นไม่ค่อยมีบ้านคนแบบแล้วถ้าเกิดคิดไปคิดมาก็ว่าถ้าเกิดยายเป็นอะไรไปแล้วใครจะมาเห็นใครจะมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจอดรถแล้วก็ถามว่ายายจะไปไหนยายก็ พูดไปพูดมายายจะไปหาหมอที่ แถวๆบ้านเราพวกเราพอดีเลยอะค่ะก็เลยอาสาจะพายายไปหาหมอ พอตอนนั่งรถไปอะค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับยายก็เลยถามว่ายายทำไมถึงได้มาคนเดียว อย่างเงี้ยค่ะยายก็บอกว่า ยายอยู่บ้านกับหลานสองคนแล้วหลานก็ยังไม่โตมากพอที่จะพายายมาได้อะค่ะ ยายก็เลยเดินมาเองดีกว่าเพราะว่าลูกๆที่แยกบ้านออกไปก็ ทำงานกันหมดอะค่ะก็ยายบอกว่าไม่อยากกวนก็เลยเดินมาเองดีกว่า พอเราไปส่งยายหาหมออะค่ะก็คิดไปคิดมาแล้ว ท่าทางยายคงจะไม่มีคนมารับอะค่ะก็เลยรอจนยายหาหมอเสร็จ แล้วก็รับยายไปส่งบ้าน ตอนพายายไปส่งบ้านน่ะค่ะ แบบว่าตกใจอะค่ะเพราะว่าบ้านยายอยู่ไกลมากแล้วแบบ ยายก็แก่มากแล้วเดินมาได้ยังไงไกลขนาดนี้อะค่ะ ความดีในครั้งนั้นนะคะก็ทำให้ทุกครั้งที่นึกถึงอะค่ะรู้สึกดีทุกครั้งที่นึกถึงคำพูดที่ยายขอบคุณที่ยายชมพวกเราอะค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าการทำความดีนั้นไม่ต้องเลือกที่เลือกเวลา ไม่ต้องเลือกที่จะทำ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความคิดขึ้นอยู่กับจิตใจของเรา ขึ้นอยู่กับการกระทำด้วย ไม่จำเป็นจะต้องมีใครเห็น ไม่จำเป็นต้องได้รับคำชม ไม่จำเป็นต้องได้รับสิ่งตอบแทน แต่สิ่งเหล่านั้น มันจะอยู่ในความทรงจำของเราไปจนวันสุดท้ายของการมีชีวิตความเป็นคนค่ะ